ยายปางบอกคือเบิ่งหม้อเฮอครับพี่น้อง เบิ่งกันนะอ้าวโธ่เลือดเป็นตาแซ่บแท้โอ้โห
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสุผู้สุคนครับผม กินอ่อมหวายใส่กบครับผม
ตอนใหญ่ๆครับเด้อ้
โอ ยคักคัก
ตอนกบนี่ไม่ธรรมดาเด้ครับพี่น้องพุ่นน่ะ น่ากินขนาด
โอ้สวัสดีครับ ผมตั้มลูกเขยพ่อน้อยซอยเดิมครับ
อ้าว
แย่งใจ
สวัสดีครับ พี่น้องครับ
นี่ผู้ใดจ้ะ
แฟนครับทุกมองทุกบอด FC ทุกคนเมื่อนี้ว่าละอ่อมกบ
ที่พยายามตรงมากครับ
เสื้อหวายครับพี่น้อง
อืม
แต่ว่ามีทันได้เอ็ดครับ เฮ็ดก็ได้เด้ครับพี่น้องมื้อนี้มีไม่ธรรมดา พอได้อยู่ได้กินครับช่วงนี้เฮ็ดหน่อหลาย
อันนี้กำลังขูดขาเห็ดจ้า
น้องแนนมาพูดซอย สวัสดีจ้านะแม่แนนก็ได้
<chuckles>
จ้า
<chuckles>
นี่ครับ แม่ปางดังไฟไว้ถาครับผมเอ้ย กำลังสิฮงได้ทีครับ เดี๋ยวรอให้มันฮงเป็นทงเป็นทานก่อนนะครับ จั่งสิเอากบมาเผาหอมๆครับผม มื้อนี้บรรยากาศสิแจ้งๆครับมื้อนี้
บ้านเราฝนตกเลย
เพิ่นข่าวว่าพายุสิเข้าคือจั่งเป็นแจ้งๆบุครับ
จ้ะ ถนนจืดเบิดเปียก
ตอนนี้ก็ลูกเขยกำลังเผากบอยู่ครับพี่น้อง นี่เด้ยังพี่น้องเบิ่ง ลูกเขยว่าเฮอเอ็ดนี่น่าพอว่าซั่นเอาได้ตัวลูกซั่นฝึกเอ็ดไว้ก็ดีเนาะลูก
รอบนั้นต้องไปไอ้เฮ็ดอยู่กับแม่ตู้ครับ
บ่
ต้องไปลงครัวเอาใส่ออกแล้วก็สิฟัก แล้วก็เอ้าสิเผาได้จั่งใดวะตำลงตำลืมครับ
โอ้อัน <laughs> เผาซะก่อนลูกเฮาจังไปโค
มันต้องเผาก่อนจั่งไปคั่วนะครับ
โอ้ยกบตัวบักใหญ่อยู่เด้พี่น้องอ่อมเสื้อหวายแซ่บๆตามมากินนำกันเด้อครับ
ในการ
เป็นไรเลยลูกได้การระบบโอ้แจ๋วแล้วลูกเอาเลยบาดนี้โอ้นี่แหละเผาแบบนี้ละลูกนี่ละเหลืองหุ้ยละครับพี่น้องพุ่นนะ
โอ้อันนี้สิไปทางสุกแล้ว
น่ากินบ่ครับ มันเป็นเพื่อลูกสุกแห้งสุกแห้งหอมดี
ครับผมเดี๋ยวไปคั่วก่อนนะครับ
ไปโคเอาขี้เอาไปเลยมันออดได้ลูกเด้อ
แช่น้ำเย็นแล้วกันไว้
อันนี้เป็นหวายบ่ครับแม่
แม่น
แม่เอาไปต้มอีกรอบหนึ่งบ่ครับ
เอาไปต้มเอาไปลวกลูก
อ๋อทำความสะอาดแล้วก็
แม่น
ให้มันลดขมมันลดลงอีกเนาะครับเนาะ
ขมมันก็สิลดลงเอามาแช่น้ำเย็น
ผู้ใดมักขมหลายก็บ่ต้องต้มหลายน้ำครับ ปกติต้มประมาณจักน้ำจะพอดีครับแม่ครับ
น้ำเดียวลูก
น้ำเดียวเนาะครับ
ต้มให้มันอ่อนจักหน่อยแล้วก็พอ
อ๋อ แต่ว่าก่อนหน้านี้เพิ่นก็ต้มมาแล้วเนาะครับ
บ่เดะแม่เอามาต้มเอา
อ๋อเรามาต้มเอาต้มน้ำเดียว
อืม
จะพอดี
พอดี
สำหรับผู้ที่มักขมจักหน่อยหนึ่ง คันต้มสองน้ำนี่เริ่มบ่ค่อยมีรสชาติแล้วครับแม่
หวานจั๊วะๆเลยล่ะ
อืม นี่ครับมื้อนี้แม่ปางสิเป็นผู้โชว์ฝีมือครับผม อ่อมกบใส่หวายครับ เมนูสุดแซ่บของภูไทครับผม หวายอากลากเลยครับ
ไว้ถือกยาม
นี่ครับ กบที่เผาเรียบร้อยแล้วก็เอามาคั่วครับผม เอาขี้เอาหยังออก ก็เอาตะไคร้
เดี๋ยวแม่สิตำแจ่วเด้อบัดนี้
หั่นแบบเป็น ตอนๆใหญ่ๆจักหน่อยครับผม นี่ก็สิตำบักพริกใส่ครับ นี่ครับมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับผม บักพริกนี่เป็นบักพริกอยู่บ้านนะครับนี่ครับ
รสชาติแบบรสชาติ
อย่างงามเลยครับ ตำหยาบๆ
ถ้าตำละเอียดหลายมันสิเผ็ด
อ๋อ
ยายนี่
<laughs> ปรุงรสเลยเด้อครับนี่
ปรุงแล้วก็เอาไปคั่ว
ครับ น้ำปลา ผงนัวครับช้อนหนึ่ง เกลือนิดหน่อยนะครับเนี่ย ขาดบ่ได้มันปลาแดกครับผม ปลาแดกแซ่บ
สิโหน่งๆจักหน่อยเนาะจ้ะ
สี
มันซั้นบ่แซ่บเดะ
สอง ทัพพี อู้ ได้การเลยครับบาดนี้ เราสิคั่วก่อนบ่ครับแม่หรือว่าเราใส่น้ำ
คั่วเด้ลูกคั่วซะก่อน
เลยครับอ๋อ คั่วซะก่อนแต่ว่าก็บ่ต้องคั่วมัน
คั่วให้มันหอม
คัก
แม่น
คือจั่งตอนเรา อั่น เฮ็ด อั่น <coughs> คั่วกบแม่นบ่ครับ
คือตอนเราใส่แกงผักนั่น แม่น
อ๋อ คั่วให้มันเข้า เครื่องเข้าหยังมันหอมๆ
ทรายมาตำข้าวเบื่อให้แม่แหน่ทราย
นี่ครับคั่วให้มันหอมๆก่อนเด้อครับพี่น้องครับ
คั่วให้มันสิหอมหอมบ่คั่วแห้งคักดอก เพราะว่าเราเผาแล้วกบ
อ๋อ คันหากบบ่เผานี่จั่งคั่วให้มันแห้งๆคักๆเนาะครับ
จั่งคั่วให้มันแห้ง
แต่ว่านี่คือกบเผาเรียบร้อยแล้วครับ ความคาวความหยังมันจะแบบ หายไปแหน่แล้วครับ นัวปลาแดกกันเนาะครับ พู้นน่ะ คราวเดียวเริ่มนั่นแล้วครับ
ผงชูรสนำ
นี่เด้แม่นหยัง
โอ้ ผงชูรสเหรออันนั้น
ฟังทางนี้ครับผม มือปริศนานี่บ่แม่นไผแล้วครับ คนบ่อาบน้ำครับผม เพิ่นมาให้เห็นหน้าครับ
โอ้ยใส่เป็นขูดขาเห็ดอยู่
ครับ อันนี้ก็คือข้าวเบื่อครับ เป็นข้าวเหนียว ข้าวสารเหนียวครับ แช่น้ำไว้ประมาณ10นาทีครับ
แช่น้ำ
ก็มาตำให้ละเอียดครับผม ตำละเอียดแล้วก็นี่นะครับสิเอาน้ำยานางที่คั้นไว้ครับผมเทใส่เป็นน้ำแกงเป็นน้ำเครื่องครับ ฟังทางนี้ที่เด็ดเท่าครับนี่
ใส่แงะ
ผักแซงแงะครับผม
นี่อ่ะเออมีคนเดียวเห็นต้นผักใส่แงะ
ผักแซงแงะ เบิ่งนะครับชัดเจนมันคือจังผักซี่หอมบานๆเข้าล่ะครับผม แต่ว่ามันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ครับ แล้วก็ใส่เห็ดขอนขาวครับโอ้ทางผุนพ่อน้อยได้เสียไหมครับผม
ลูกสาว
พ่อเอาว่า
ซื้อมาใหม่มาเสาซื้อลองเบิ่งครับพอดีบ่เนาะซั่นเนาะ
ตัวละจักบาทล่ะครับ
เท่วะเท่วะ
จักบาทละลูกจักร้อย
ตัวละ 100
ตัวละร้อยโอ้ร้อยเดียวก็ซื้อได้
อันนี้
หายใจไปตึกแฮเด้อ
พอรุ่นเล่ามักว่าเสียไล่หมาเฮาครับผม
คือเดียวลูกคือเดียว พ่อกำลังเชื่อไปหาเห็ดแล้วนี่เห็ดยังละอ้ออีอยู่ได้มื้อนี้ก็ได้
พ่อก็ใส่อันนี้ปึ๊บใส่กางเกงยีนจักหน่อยมันเขา
ละ ย่ามบุญพนละครับพี่น้อง <laughs> ยังเสื้อกางเกงยีน
ได้การเลยครับ
จังน้อยกับบุญกฐินนี่คือละ
อันนี้มาอัปเดต หม้อกบแม่ปางครับ เดี๋ยวเปิดไฟจักหน่อยก่อนจังสิได้เห็น
พอดี
นี่ครับป๊าดหอมขึ้นครับ
ว่าสิเอาลายสีแดงมาให้นำตัวน้อยๆ
หอมยาวๆ กบกับกบตัวใหญ่ๆครับ เมื่อกี้ใส่ตำข้าวเบียร์แตกเรียบร้อยแล้วครับก็เอาข้าวเบียร์มาละลายในน้ำยานางครับ ปึ๊บ ใส่แล้วบ่ครับเนี่ย
ใส่เลยได้ลูกบัดนี้
โอ้บ่ต้องรอให้มันนั่นคักนะครับ
แม่นนั่นมันแดงแล้ว
เพราะว่ากบมันสุกแล้วเนาะครับ โอ้แดงแล้ว ใส่ลงไปเลยน้ำประมาณนี้นะครับ คนๆจักหน่อย
ไปเดี๋ยวนี้เลยเด้อพี่น้อง
ใส่เห็ดตามต่อๆกันเลยตัวนี้ครับ
แม่น
แต่ว่าเห็ดมันสุกยากจักหน่อยครับ
ใส่เห็ดใส่หวายเรียบร้อยเลย
ใส่เห็ด โอ
ด้วย
้
เจ้าจอมก็ไปตำไทยครับ
นี่ครับสูตรแม่ปางครับผม นี่ครับ ใส่เห็ดใส่น้ำลงไปใส่เห็ดตามทันทีเลย หวายลงไป
เห็ดกับหวายใส่ลงไป
ที่นี่ก็ปิดหม้อรอให้เดือดเนาะแม่เนาะ
ละมาเมื่อเช้า
แม่น
ครับ
นี่เขาก็ไปจูอยู่หัน
ถ้าแซ่บบ่พี่น้องครับเดี๋ยวรอเดือดๆจะมาพ้อกันอีกทีหนึ่งครับ
เขาออกก่อน ไม่ใช่เผา
ตัวนึง
ที่ได้ว่าเพิ่นก็ได้
เข้ม
ใส่
เข้ม
ว่าตอนพ่อเห็น
เออ
แล้ว
สวัสดีแฟนคลับดู
มาลุงเพิ่นว่า
เออเพิ่นว่า
ลุงก็เดี๋ยวว่าเพื่อ
แต่ก็รักเอาผู้เดียวอย่างเงี้ย
เข้มคือเสื่อมสอแท้โอ้
เดี๋ยวลุงไปเบิ่งคนพุ่นก็ได้คันเห็นหมอ
ไปไปไป
หยุดหยุด
<laughs> โอ
ทางกับว่า
้
อย่าเอ็ดอย่าเอ็ด
เนี่ยอาบคือกันเด้อกัน
อันนี้นี่พี่น้องเอ้ย
ละปิ้งได้ครับพี่น้องนี่นะ
ตาอ่อนซ่อนว่าพี่น้องเอ้ย
ปิ่นดอกเข้าในให้ปิ่นดอกอ่อนๆยังถือเลยปิ่นเอาพี่ป่ะเนาะ
เขา
เลี้ยงเลยเลี้ยงบอกแล้วเลี้ยง
กองให้กันเลยค่ะพ่อ
โอ้สลับหน้าสลับหลังไปโลดเนาะ
แบม
แบบไปอุยุอัญญะดิครับ
จุ่มใส่กันเลย
อ๋อ
พุ่นนะครับละปิ้งแซ่บๆมากินนำกันเด้อครับ
ว่าจังอร่อย
ลูกสาวว่าอุยุอัญญะรถว่าซั่น
อุยุอะยะ
ยังแซ่บเพาะคนได้ตัว
น่าจะบ่แห้งเกินไป
วะ
เดี๋ยวนี้เห็ดปวกโลละจักบาทครับพ่อครับ
ช่วงนี้ถือแน่อยู่ดอกลูกประมาณ 200นี่ละ
มันหลายบ่ครับ
เพราะว่ามันหลายช่วงนี้อ้อหลายเด้
อ๋อ อันนี้ก็สิบ่แม่นเกือบ2 โลพู้นบ่ครับนี่
มัน มีทุกมองทุกมุมไหมลูก
ครับ
สลับเดียวเลยล่ะ
อยู่ตลาดบ้านเราเขา
ไม่รู้บ่ มีแต่บ่อั่นทางกาฬสินธุ์ล่ะมั้งครับพ่อครับ
โอ้ยแม่นบ่
ทางสารคามล่ะบ่ค่อยเห็นครับ
ทางพ่อรุ่นมีอ้อบ่ลูก
บ่เลยครับพ่อ
เอาจังเอาไปสู่เพิ่นกินเด้อ
ครับ เดี๋ยว2-3 มื้อก็สิกลับไปอีสานบ้านน้อยๆแล้วครับ
พ่อรุ่นได้ลูก
นี่นะครับ อีสานบ้านเราได้แนวกินดีได้แนวกินหยังก็
โอ้บ้านเฮาถือว่าอ้อหลายอยู่เด้ปีนี้
เอาไปมาหาสู่กันครับ ว่าหั้นก็เอาไปสู่แม่แม็กเรียบร้อยแล้วครับ
ยังหลายเด้อครับพี่น้องนี่ก็คือลูกสาวอันล้างคือก้อนจักปิ้งนี่เด้อสนุกพอละปิ้งสู่กินว่ากับอ่อนอ่อมกบใส่หวายแซ่บๆ
โอ้ ปิ้งหมดอยู่ดีล่ะครับพ่อ
เบิดอยู่ดอกลูกสลับลงนี่ละว่ามันยุบลงแล้วมีหลายเด้
อ๋อ ใส่ลงไปยัดๆๆๆๆครับ
ตอนนี้คือส่งหลายบ้านยุบลงแล้วกันน้อยๆ
โอ้ ดอกนี่งามครับ
แต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย ปิ้งหอมๆ
บ่เต็มเลยครับ เต็ม <chuckles>
เอามาลอยกล้วยกวงลงนี่ละ วันนี้ก็โรยเกลือจักหน่อยนึงครับพี่น้องมันยังแซ่บยังหอม
ฮึบ ปิดได้บ่น้อครับ ได้สบาย
ได้ ดิตึ๊บตึ๊บเอานี่
ครับ
ถามมาเบิ่งเด้อบัดนี้นี่
เริ่มล่นกันไว้แกงฮะ
ถามมาเบิ่งเด้อ
ได้ตัว
ใส่ผักแห้งๆผักอีตู
เดี๋ยวเราดูแลหม้อซะดอกเท่าไปหาอาบน้ำเลย
<chuckles> อันนี้เดี๋ยวตำมาเก็บผักอีตู่ไว้จะใส่อ่อมหวายแกงหวายก่อนครับ ผักอีตู่ก็งามๆครับผม พ่อน้อยแม่ปางน้องชายปลูกไว้ครับ นี่ครับเก็บไปโลดครับ เป็นยอดเป็นหยังก็เก็บไปโลด หอมคักขนาดเดะครับนี่
ยายปางบอกคือเบิ่งหม้อเฮอครับพี่น้อง เบิ่งกันนะอ้าวโธ่เลือดเป็นตาแซ่บแท้โอ้โห ปวดอ้ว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 อยู่ ได้การได้การเอา ปิดไว้ก่อนเนาะครับพี่น้องมีทันได้สุกครับ
ร
กำลังเริ่มฟด
อเฮ็ดให้มันได้การก่อนเนาะครับ
คือเฮ็ดเธอไว้อันจะเปื่อยจังหน่อยพุ่นละลูก
ป๊าดเสียงครับ
กบสุกจบเจอพุ่นละ แล้วยังละปิ้งเฮ็ดต่อบัด คือละสุกแล้วล่ะครับพี่น้องบ้านนี้
โอ้
แต่ว่ามีท่านได้เสิร์ฟผักอีตู้ผักสะแงะนะครับองค์ประกอบมันก็ ครับ ผักสะแงะนี่หอมดีเด้อครับ
พ่อครับ
ฮะ
เราใส่ ไอ้ผักกะแยงมันเข้ากันบ่ครับ กับผักสะแงะไหมครับ
ย่านมันมีเฮาเดียวเอาตัวนี้ก่อนปกตินี่ก็อ่อมกบนี่ก็เสิร์ฟผักกะแยงแล้วสุดยอด
มันหอมกับหอม อ๋อ
แต่ว่ามื้อนี้มันได้ผักสะแงะมานำมาประกอบกับหวายบัดเฮาเดียวกับหวายแท้เด้
มีผักสะแงะ ครับ
ก็เลยเอาแค่อีตู้กับสะแงะนี่ละมื้อนี้เด็ดๆเสิร์ฟเดียวนี่ละ
ควันบังไว้พี่น้อง เอ้ย
โอ้ยพุ่นน่ะ
ป๊าดโถแกงหวาย
ครับตอนหวายนี่ให้มันเป็นโคโลหน่อยนี่นะครับพี่น้องมันยังแซ่บครับ
<chuckles> เห็นจั่งซี้แล้วคิดฮอดพ่อเซียงเลยครับ
สุดยอดเลยเด้
เป็นพ่อใหญ่ตั้มล่ะครับผม หวายบ่ต้องต้มนะลูก
ยายกิน
ขมๆน่ะ โอ้ กินนำบ่ได้
อ้อมหวายยามเริ่มประทับใจมองหูมันนี่ละมองตอนโคโลนี่นะครับมองปั้นโนมัน
<chuckles> หอมบ่ครับ หอมบ่ครับ
พอซิมมันก็ได้เพราะมันสุกแน่แล้ว
ครับพ่อ
สุกเต็มร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาบ่งก่อนมันใหญ่โพด นับกันเลย โอ้น้ำเหนียวถึงๆดีแต่ว่าน้ำยานาง จางนิดนึง
ป๊าดจางบ่ครับพ่อ
จางน้อยเดียว
แม่นบ่ครับ
แต่ว่าโน่แซ่บขนาดนี้แต่ว่า
เพราะว่า แม่ใส่ตอนปลาแดกสองทัพพี
นั่นแหละ
แบบเกือบเต็มเลยครับ
แต่ว่าซิมมันนะจางนิดนึงครับพี่น้อง ฮะได้การเลยล่ะบัดนี้ต้องซิมก็ได้ครับพี่น้องบัด
ปึ้ง
ข้างในก็ได้ยกหม้อลงแล้วครับบัดนี้เราปิ้งเห็ดครับ
เอ้ยพี่น้อง
เสิร์ฟน้ำปลากับขลุ่นให้จังหน่อยก่อนครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสุผู้สุคนครับผม กินอ่อมหวายใส่กบครับผม
ตอนใหญ่ๆครับเด้อ
เฮ้ยคัก
ก่อนตกมันไม่ธรรมดาได้ครับพี่น้องคุณนะ น่ากินขนาด โรยเกลือบางๆก็ได้ครับพี่น้องบัดนี้
วันนี้มีสองแนวกินครับ
มัน มีรสชาติจังไหมคันเฮาปิ้งแต่เฮ็ดก็แซ่บอยู่แต่ว่ามีได้ความโน่คันมีได้เสิร์ฟเกลือ
ปิ้งเห็ดปวกนี่อย่าสิเอาสุกเกิน100%ครับ
พอดีน้ำตกเนาะลูกเนาะ
เอาสุกแบบมีน้ำแบบยังมีน้ำอยู่จั่งซี้มันสิ
สุกแบบน้ำตกแต่ว่าเอาทางสุกเหรอวะ
โอ้ย โอ้ตกแล้วดอกหนึ่งครับ
ว่า มันเดี๋ยวพ่อเก็บแล้ว
ครับพ่อ
ได้การแล้วบาด
แดดเริ่มออกแล้วครับ ข่าว
ว่าพายุแล้วเฮาคือแดดแท้ลูก
อุ อั่นกรมอุตุวิทยาเพิ่นก็บอกว่าฝนสิตก มันสิตกแท้บ่ ว่าไงครับ
หรือมันไปตกทางอื่นเนาะ
ฟ้าสว่าง
แต่เมื่อเช้านี่ก็ว่าบ้านเราเด้ตกแฮง
แม่นครับพ่อ
ลูกสาวไปตลาด ฝนตกบ้านเราพอ
ไฟอ่อนๆบ่ครับพ่อ ไฟพอดี
มีละเอาแห้งๆนี่แหละลูกแต่ว่า
อ๋อ
มันลุกพอกับที่เหมาะสิ้นละ
อย่างเงี้ยคือจั่งย่างเนื้อย่าง
โอ้ช่วงนี้ไฟมันแห้งโพดต้องเอากระทะมาช่วยกันเนาะ
ครับ
ไฟอ่อนเราขยับลง
กระทะซอสพี่น้องครับ
นี่
บ่แม่นว่าเฮ็ดซื้อแล้วมาเฮ็ดแบบนี้เด้อครับมันมีอยู่ตลาดครับผม
มีเฉพาะเลย
แม่นครับมีเฉพาะเลยบ่จักกี่บาทดอกครับ
โอ้ล้นเตา
ประมาณ50กว่าบาทครับผม
ไม่ร้อยอยู่ได้ลูกร้อยหินอยู่ได้
แม่นบ่ครับ <laughs> ต้องก็จำบ่ได้ปานใดครับ
เพราะว่าตัวนี้เพิ่นเอ็ดมากันเวลาเฮาเสิร์ฟฟืนบ่ไฟมันละมีเฮือนข้างโหด
ครับ
ส่วนมากมันจะไปไหม้น้ำข้างโหดดำๆบัดนี้พอได้ตัวนี้มาตานปุ๊บมันออกที่เลย
อืม ครับ อามันสิกระจายออกไปมันจะบ่ได้แบบ
เปลวไฟที่มันล้นครับ แมน เวลาเฮาดังฟืนนี่แหละครับไฟมันลุกมันยังมีไหม้โหดครับ
อื มครับ
มาเอ็ดเบิ่งแล้วก็ดีอยู่ครับ
ครับผม
ก็เวลาปิ้งกะขั้นมันเต็มหีบปิ้งแล้วนี่ เฮาตัวนี้มาวางขึ้นมันจะมีความร้อนกระจายกว้างออกอีก
ไฟ ไฟมันสิได้กว้างขึ้นเนาะครับ
แม่นลูก
อืม
แล้วก็ละสุกงามแต่ขั้นไฟอ่อนเฮาขยับลงครับ
ครับผม ปีนพึบขึ้นโอ้ยังบ่ทันพอปีนบ่ครับ <laughs> ครับ
ยังไม่พอปิ้นลูก จักหน่อยก่อน
ครับ
โอ้เดี๋ยวพลิกก่อนนะครับพี่น้องบ้าน
โอ้
โอ้
หอม
ได้การแล้วข้างนี้สุกก็เอาเลยแล้วครับพี่น้อง น่ากินบ่ครับพี่น้อง
หอมคักอีหลีเดะครับ
ขอตำแจ่วไว้จำก่อนเด้อมันแจ่วมะนาวจำแซ่บ
หอมกลิ่นดินเป็นเอกลักษณ์ โอ้ย
ถุงยีกหน่อยๆไว้ลูกเจ้ากินขาบละถุง
สุกแล้วล่ะมาพี่น้องบ้านนี้
โอ้
โอ้ได้การแล้วลูกสันคันแห้งหลายมีค่อยแซ่บเด้
ครับ
เดี๋ยวพ่อซิมมึงจักดอกกัน หวานแซ่บเอาดอกนี้
โอ้กินได้
โอ้คือฮ้อนเลย <laughs> เป่าก่อนเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องหวาน
ตั้งเลยล่ะจ้า
ทั้งหวานทั้งกรอบ เอาไปใส่จานแล้วครับพี่น้องเหมือน
ก็ว่าจองตามไปแล้ว
มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้มากินข้าวเช้าข้าวง่ายนำกันเด้อครับแฟนครับทุกมองทุกบอนครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ้ายอิหยังก็เอิ้นเลาแหน่
ห้องพี่น้องทุกคนล่ะ
ไอห้องเต้ FC
มาเด้อไอ้ห้องเต้ <laughs> มากินอ้อมหวายเด้อครับมื้อนี้ทุกคนล่ะครับ
มาเด้อจ้า
ปิ้งเห็ดนำ
มาไว้ มาไหวเอิ่นซื้อแล้วแน่
ว่าแล้วพอก็อ่านเห็นอยู่นะห้อย ลูกอันนี่ผู้นึงเราคอมเมนต์มาว่าซื้อว่าห้องเต้นี่ล่ะซั่นเนาะ
อันนี้ผัก
ห้องเรากินข้าวนี่เด้อซั่นเนาะ
อืม
แต่ในใจก็เอิ้นหมดนั่นล่ะครับผมพี่น้องกันคันละไล่ไปหมดมันมีได้เวลากินข้าว
เอาออก
อืม อ้ายอนันต์ก็มาเด้อแพปลาน่ะ เป็นไดน้อ
ใครอะ
ปิ้งเห็ดกับปลาแดะ
ตับไตมันอยู่ไส
แจ่วปลาแดะเฮาเดียวครับ
ครับปิ้งเห็ดครับ
เขาเป็นไงเขาก็เปื่อยไป
ฮะ จับแล้ว
พอถือก้อนหินก้อนบักใหญ่ขอโทษเด้อพี่น้อง
อืม
เอาเลยพี่น้อง มันออกไปหยังแทนที่สิกินถ่านเนาะเนี่ย ถ่านหิน
มาเด้อครับ พี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคนครับ
พอเที่ยงนะคะ
ยังดีได้พอมีทันได้ยำแห้ง
ต้องเอิ้นพอเตียงเนาะ
ค่ะ
พอเที่ยงกินอ้อมใบ
มาเด้อบ่เสียง
ยำลงไปเกือบหลวดปาดก้อนหินคือ
โอ้ขมในใจดีครับความหมาย
ชิมแล้วบ่ลูกปิ้งเห็ดหอมเด้
ให้กินให้กิน บ่แซ่บอะ
จำกับเจียวประเดะเฮาเลยครับ
หัวเที่ยงไปไหมบ่
ยังเลย
<laughs> งามตอนเงาเห็นหยัง
เปื่อยขาลงข้างล่างข้างใน
มาโทษจะเท่ายังไง
เหลือข้างนอก
เออครับ
ตากล้องก็
เฮ็ดข้าวแซ่บนะ
โกตังมาหาว่าหันโทษเดี๋ยวไปทางเลยบ่
เอาตังเมื่อละ
บ่
อืม ถามผู้ใหญ่บ้านว่ากำลังสิเอาข้าวเมื่อเพิ่นว่า
จ
อิหยัง
ว่าจะเอาเห็ดไปส่งให้กิน
ำแต่น้ำกับโนเด้อครับ แกงไว้
เอื้อยอยากกินตับอันมันน่ะแหมมันไปไส
ลุงก็ได้อยู่บ่ล่ะ
มองนั่นนะ
เออแน่นๆ
บ้านก็ได้มา
มองจ้ะ
โอ้ย ผู้เลิกไปเก็บเห็ดมื้อนี้ได้เบิดครับพี่น้อง
ผู้ใดบ่ไปบ่ได้
นะครับแกงไว้โหใหญ่ๆนู้แซ่บเด้อครับ เงามันเนาะถึงห้องโหก็ได้เงาก็ได้
อุ้ยก็หอมนะครับเห็ดนะ
หอมได้ลูกขันปิ้ง
คันกลางเว็นพ่อเก็บมาอีกนั่งปิ้งกินเล่นเลย
แต่เราต้องปิ้งหลายๆสัก 3-4 หีบ มันนี่ไม่ได้ปิ้งหลายก็ได้หรอกครับพี่น้องเพราะมันมีอ้อมไว้แต่กบ อะไรก็แกมๆมึงจังไหม
พ่อใหญ่ปลาบรรเลง
เรื่อง
เราตัดหญ้าไปทั้งโหไหม
แล้วเราตัดสวนต้นหญ้าต้นไม้แล้ว
อ๋อ
อืม
อืมลูกคือสิบ่กล้าหยำดอก
ไว้โลละจักบาทครับแม่
บ่ได้เป็นโลเลยหรอก
อั่นเพิ่นขายเป็นถุงแหม
ถุงละจักบาทใต้ถือมาเนี่ยครับ
สองถุงเนี่ย 90 บาทถุงละ50แต่ว่าสองถุง90
90 บาท
เอามาหลายๆเด้อ
เอาเมือนำบ่
เดี๋ยวแม่นเอาสู้บ่เสี่ยงกิน
วันจันทร์ เมื่อใดถึงมาเมื่อนั้น
อืมพอดีพอรุ่นหากบไว้
กบน้อยครับพ่อรุ่นกบน้อยกบน้อยน้ำนี่พ่อรุ่น
มื้อวันที่
มื้อวันจันทร์
พอดีพอดีลูกพอดีได้ไหวยังเมื่อ
จำว่า98คือเก่า
กินนี้ยามใดกินฮอดแต่พ่อเสี่ยงไหมพี่น้องพ่อเสี่ยงมักคักเด้ครับ เป็นพ่อใหญ่ต่ำนะครับเป็นพ่อของแม่ตู้ครับ
ไหวหน้าฝนนี่มันอ้วนตะลูก
เดี๋ยวก็ขมพร้อม
ลง
ขมอำลำดีไว้หน้าฝน
ผมพอดีแซ่บ นี่ครับ
ยามแล้งมันขมดับ
โอ้สุดยอดเลย
พันไงเลยไปนะ
กลัว
มันจีน้อย100 โลมาเด้อ
ช่วงมันแพงสุดมันคือเดือน4เดือน5ไหว
กับช่วงชายแต่งงาน อึดคักอึดแหน่ก็มัน
ช่วงปีใหม่เนาะ
ก่อนปีใหม่
มันหมด แบบว่ามันเกิดไม่ทัน100ได้11โดง
เราก็เติมเครื่อง
11ลำไหมลูก 11ต้น
ครับ
ต้องซื้อน้ำปลาทูน200เลยนะว่าแก่ๆ
<coughs> ช่วงนั้นมันหายากเด้มันหมดฝนแล้วหวายก็มีค่อยงาม
อันนี้เราถืองามตลอดเราบอก เพราะว่าเราโหด
คนน้ำบ่
คือคำเพิ่ม
อืมเพิ่นปลูกขายอย่างเดียวเดะติแม่
แม่น
มีสวนให้เบิ่งอยู่แม่นบ่ครับ
โอ้ยขึ้นไปพงนั้นแม่นหมดลูก
อืมขึ้นจากสมเด็จไป
หลังภูพาน
ก็เริ่มมีสวนหลายแล้ว
เอาแนวเดียวนะ
นี่แหละแต่อำเภอสร้างค้อไป หาภูพานแถวคำเพิ่มแถว
อืม มื้อนี้ใกล้ถึงหิน
เกินเลย
หา
อืม
แหล่ถาด
เก็บอาการตั่วคือจั่งพ่อรุ่นกับแม่ตู้
อืม ควรน้อยมากที่จะถือ
ของยังบ่ถึงเทื่อ
อย่าบอกอย่าเว้า
แม่มาว่าติ
อืม
อย่าถามหา ใช่ต้องออมใส่กบเดะเพราะว่า
พอดีละวันจันทร์ซื้อหวายก่อนลูกยังค่อยเมื่อ
พ่อรุนเลากินไก่บ่ได้ไง
หาพอรุนแม่ตู้ หวายไปฝาก
แต่ว่าหวายมันกินได้อยู่ติบ่ได้เดะ
อืม
มันเป็นพืชตระกูลหน่อไม้แหม
ปีละเทื่อหนึ่งดอก ให้เลากินด้วย
ซื้อไปฝากพ่อเสี่ยงครับ
คือแม่ผู้ใหญ่บ้านแม่นหรือเปล่า มาเด้อแม่ผู้ใหญ่บ้านกินข้าวเด้อ
กินข้าว
มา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 กินข้าวสักวันนี่
กันโทรอยู่วังหันกันโทรโตบ่ติดกันโทรลงใบว่ากำลังสิเอาเข้ามาเฮ็ดกันว่าสิเอาเห็ดไปให้โตกิน
ฮะ โอ้ยได้หลายปานนั้นวะเท่า
พอดีละจังน้อยไปเอากินข้าวยากก่อนมากินข้าวซะก่อนเนาะ
เอาเลย
แม่มากินแกงหวายจ้ะ
กันเราเป็นห่วง
จ้า
กันเป็นห่วงโตแม่ว่าโอ้เจ้าคนนั้นได้กินเห็ดบ่ซั่นดอก
ที่ลึกใช่ปะ
ผู้ใหญ่บ้านข้างานไทยบ้านนำพี่น้องไม่ได้เวลาเก็บเห็ดเด้
โตมาแต่ไสเฒ่า
มาได้สวนยางที่เดียวก็แก้วอยู่สวนยางให้ทำนี้
เฒ่าเออเดี๋ยวเอาของเฮาไปเริ่มนะ
โอ้แซ่บครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอน
อ้าวมีไปเอาบุญน้องเขามาวันนี้
บุญที่เด้อ
เด้อครับ
เอิ้นเขา
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
บุญพะเหลอ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมถึงลูกเขยลูกสาวครับถึงแม่ปางถึงลูกชายครับมันขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอาอยู่ห่างมาเด้อครับมาสดไหวนำกันเด้อนี่ครับ
เฒ่าโตสิเก็บบักพริก